สวัสดีครับพบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ FC ของเราเช่นเคยเลย ตายแล้ววันนี้ดูก็รู้นะครับว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนั่นเองว่าวันนี้ใส่ชุดนักเรียนนะครับวันนี้เราเป็นนักเรียนไทยนั่นเองซึ่งวันนี้นะครับเราจะพาน้องๆ FC ของเรานะครับมาแต่งโรงเรียน Brookhaven ให้กลายเป็นโรงเรียนไทยนั่นเอง เราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละห้องเนี่ยจะแต่งห้องเรียนออกมาเป็นประมาณไหนกันบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของวิชาศิลปะนี้นะครับเป็นห้อง 6/4 นั่นเองแล้วก็เรายังมี 6/2 นะครับแต่ยังไม่รู้เนาะว่าวิชาอะไรเราจะมาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันส่วนห้องต่อมานะครับนี่เลยก็จะมี 6/3 ตรงด้านนี้เลยแล้วก็ในส่วนของห้อง 6/5 แล้วก็ 6/1 นั่นเองตอนนี้ไม่รู้ 6/5 นะครับเอาป้ายไปไว้ไหนแต่ 6/5 คือห้องนี้พี่จำได้ ซึ่งในรอบนี้นะครับเราจะแต่งโรงเรียน Brookhaven นะครับให้กลายเป็นโรงเรียนไทยนั่นเองโดยในรอบนี้เราจะให้นักเรียนของเรานะครับไปตกแต่งห้องและจัดบอร์ดในห้องให้กลายเป็นวิชานะครับของแต่ละทีมนะครับหรือแต่ละห้องที่เลือกเอาไว้นั่นเองซึ่งทีมตอนนี้ก็คือแบ่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีนักเรียนในส่วนของ 6/1 นะครับ 6/2 6/3 6/4 และ 6/5 นั่นเองสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามา roleplay โรงเรียนนะครับอยากมาเป็นนักเรียนแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับที่จะกดติดตามนะครับผมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมที่จะกดเข้า Discord นะครับใต้คลิปให้กันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้นักเรียนโรงเรียน Brookhaven Thailand ของเราเนี่ยจะมีใครกันบ้างนั้นเองเรามาเริ่มกับน้องคนแรกเลยนะครับกับน้องพูดีนั่นเองนี่ไฮ คนต่อมาก็จะเป็นน้องเคนครับผมคนต่อมานี้เลยนี่ประวัติศาสตร์นี่ครับป 6/3 นั่นเองอะไรใหม่ๆเกินคนต่อมาน้องคิวนะครับเป็นวอนยองด้วย 6/3 เช่นกันอู้ชุดแบบชุดสวยนะคนต่อมาก็จะเป็นน้องสตาร์บัคครับผมอันนี้อยู่ 6/1 แล้วแล้วก็จะมีน้องออมมี่น้องเอกนะครับแล้วก็น้องเบสนี่ 6/4 นะครับน้องนานาแล้วคนต่อมานี่ครับก็จะเป็นน้องนัวนั่นเองนี่จะเป็น 6/4 เช่นกันเนาะ 6/4 เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับวิชาศิลปะใช่ไหมเป็นวิชาที่น่าสนใจคนต่อมาก็จะเป็นน้องการ์ตูนนั่นเองนะครับ 6/5 น้องนานา 6/5 นะครับน้องไวรัส 6/5 เช่นกันน้องเอิร์ธนะครับ 6/5 6/2 นะครับก็จะเกี่ยวกับวิชาทำอาหารนั่นเองนะครับก็จะมีน้องมุกนะครับน้องกีวีคนต่อมาก็จะเป็นน้องแฟงนะครับผม 6/4 ของเราเนาะน้องตินน้องก๊อฟแล้วก็คนที่ลอยอยู่ข้างบนนะครับนั่นคือน้องดีมนะครับจาก 6/2 นั่นเอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะครับแยกย้ายไปประจำห้องของตัวเองและสามารถเริ่มจัดได้เลยนะครับอย่าลืมเขียนด้วยนะครับว่าวิชาที่ตัวเองจะเอาเป็นวิชาอะไรนั่นเองอยากรู้แล้วว่าแต่ละคนนะครับหรือแต่ละทีมเนี่ยจะเอาวิชา อะไรนะครับมาทำในรอบนี้กันบ้าง เหมือนในส่วนของห้อง2นะครับจะเป็นวิชาเกี่ยวกับการทำอาหารด้วยนะครับเฮ้ยอันนี้อยากเห็นมากเลยว่าจะมีครัวที่แบบเป็นยังไงนั่นเอง ส่วนโซนนี้นะครับกับวิชาศิลปะนะครับต้องลองดูอีกทีหนึ่งว่าห้องเขาจะตกลงกันนะครับว่าทำออกมาเป็นประมาณไหน แต่แค่แบบเห็นโครงตอนนี้ก็คือต้องเรียกว่าสวยแล้วนะ พี่ชอบซุ้มด้านหน้าแล้วนะ ถือว่าสวยงามเลยดูเป็นศิลปะมาก ในส่วนของ6/5นะครับก็เลือกเป็นห้องนี้นั่นเองในการที่จะทำขึ้นมาเขาก็เริ่มมีการตกแต่งแล้วนะ ติดตามด้วยเด้อกดไลค์ก็ดี อะไรมันจะช่วยกันขนาดนั้น <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันแบบเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่าน้องๆเนี่ยเขาเอาวิชาอะไรกันบ้างแล้วก็แต่งกันไปถึงไหนแล้วกันบ้างนั่นเองนะครับ เฮ้ยทุกคนบอกได้เลยว่าเรามีในส่วนของห้องการงานอาชีพนะครับก็จะมีในส่วนของการประกอบอาหารการทำสวนอุ้ยน่ารักมากเลยเป็นห้องครัวนะครับแบบมินิๆนะครับอยู่ตรงด้านนี้ก็จะมีในส่วนของอาหารไทยเนาะที่เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับแกงมัสมั่น แล้วก็ของอื่นๆอุ้ยเขาทำครัวสวยมากเลยนะต้องชมเลยอาหารต่างประเทศเขาก็ลงรายละเอียดนะพวกสปาเกตตี้นะครับซูชิข้าวปั้นอย่างเงี้ยแซนด์วิช ก็ถือว่าเขาลงรายละเอียดได้ดีมากเลยอะสำหรับห้องแรกเลยเนาะที่เรามาแอบดูเนี่ยนั่นก็คือห้องการงานอาชีพนะครับทำดีมากเลยเหมือนเกือบจะเสร็จแล้วด้วย ส่วนห้องฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องวิชาศิลปะนั่นเองนะครับก็จะเป็นของ6/4ซึ่งห้องนี้นะครับก็มีการตกแต่งนะครับแบบยังไม่เสร็จมาก แต่ก็ต้องบอกเลยว่าก็ทำออกมาได้สวยนะครับมีเป็นแบบการติดป้ายสมาชิกด้วยอยู่ตรงด้านนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านนี้ก็มีการนะครับเขียนคำคงความขวัญเดี๋ยวเราลองมาอ่านตอนที่เราตรวจแล้วกันมีในส่วนของจุดวาดภาพนะครับเราสามารถวาดภาพได้ที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดชมวิววาดภาพด้วยอันนี้แอบเลิศนะครับสองหลังที่พี่ตรวจมาเนาะสองห้องที่พี่ตรวจมาเนี่ยถือว่าเป็น2ห้องที่ดีมากน่ารักมากเลยนะครับในส่วนของห้อง6/5นะครับก็จะเป็นห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นั่นเองเรียนรู้เพิ่มเติมนอกห้องเรียนนะครับนี้ก็จะมีโซนเรียนรู้เพิ่มเติมนอกห้องเรียนด้วยก็คือกิ๊บเก๋ยูเลกาอยู่นะเข้ามาทำไมมันมืดจังเลยเนี่ยเฮ้ยอีหนูทำไมห้องนี้มันมืดจังเลยทำไมเราไม่คิดจะเปิดไฟกันหน่อยล่ะจ๊ะติ้วกับวิทย์เฮ้ยทำไมมันแปลกๆทำไมมันแปลกๆอีหนูมันดูไม่ค่อยใช่เท่าไหร่เลยไม่เป็นไรแต่ห้องนี้สวยห้องนี้สวยสวยก็คือนี้จะเป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับของการตรวจแบบรอบที่1เนาะอันนี้แอบดูนะเรียกว่าตรวจเลยเรียกว่าแอบดูแล้วกันห้องนี้เขาเป็นอะไรอ่ะเกี่ยวกับวิชาอังกฤษหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่สวยงามมากห้องนี้ไม่ใช่อังกฤษหรอหรือว่ามันเป็นวิชาอะไรคณิตศาสตร์หรือเปล่าแต่ก็คล้ายคลึงนะเป็นวิชาที่แบบว่าอินเตอร์มากเลย อังกฤษหรือเปล่าเอ้ยอันนี้ยังดูไม่ค่อยออกนะแต่สีสันคือสวยมากคือต้องบอกเลยว่าน้องๆเขานะครับทำออกมาได้เรียกว่าดีเลยนะครับมีการแบบสร้างสรรค์ได้อย่างสวยมากในเรื่องของห้องประวัติศาสตร์ไทยก็มีนะครับนี่เลยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยแล้วก็มีห้องนะครับปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์แล้วก็มีในส่วนของห้องอาจจะเป็นห้องอังกฤษหรือว่าห้องคณิตเนี่ยพี่ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันในส่วนของวิชาต่อมาก็จะมีเนี่ยศิลปะแล้วก็การงานอาชีพนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปด้วยกันแบบนี้นะครับหรืออยากจะเข้ามาสร้างอะไรแบบนี้ด้วยกันก็อย่าลืมที่จะกดติดตามนะครับผมกดไลายคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดเข้า Discord นะครับใต้คลิปกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปรอดูตอนที่น้องๆเขาทำเสร็จกันนะครับว่าแต่ละวิชานะครับแต่ละห้องจะทำออกมาอลังการงานสร้างกันขนาดไหนเดี๋ยวจะไปรอดูกันเลยและกัน
1 hour later.
มาครับผมได้เวลามาตรวจกันแล้วนะครับกับการแต่งห้องเรียนในรอบนี้นั่นเองตอนนี้เรามีในส่วนของห้อง 6/5 นั่นเองนะครับเป็นห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นั่นเองเดี๋ยวเรานะครับจะให้เจ้าของห้องเขาอธิบายให้เราฟังแต่ละอันเลยแล้วกันนะครับมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ค่ะหรือว่าห้อง 6/5 กะนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูข้างในกันเลยนะคะ
ไปครับเข้าไปดูด้านในกันเลยไหนด้านในมีอะไรบ้างครับมาเลย
ตรงนี้นะคะจะเป็นมุมอ่านหนังสือค่ะ แล้วก็แบบว่าแบบมุมคลายเครียดอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมห้องเรามีแอร์เหมือนเดิมใช่ไหมครับเป็นของที่ต้องมีห้องเราต้องมีแอร์อืม
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ
มุมคลายเครียดนี่เราใช้ยังไงเอ่ยนี่เราคลายเครียดด้วยการเต้นเหมือนม้าเต้นอยู่ใช่ไหมนี่คือการคลายเครียด่แต่เพื่อนในห้องที่มองไปเหมือนเครียดกว่าเดิมอีกนะครับที่เห็นม้ายืนเต้นอยู่ตรงด้านนี้โอเคมาครับยังไงต่อครับมาต่อเลย
ใช แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะของคุณครูนะคะที่เข้ามาสอนแต่ละคาบนะคะก็สามารถส่งงานแล้วก็ให้ครูตรวจงานอะไรแบบนี้
สามารถส่งงานได้ที่ตรงนี้เป็นโต๊ะสำหรับคุณครูประจำห้องนี้ของวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ห้องเรียนเราเนี่ยทำการทดลองอะไรอยู่เอ่ยลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
อันนี้จะเป็นการทดลองยาสีฟันช้างค่ะเราจะใส่แบบว่าเป็นเบกกิงโซดาน้ำยาล้างจานอะไรบลาๆๆๆลงไปค่ะแล้วมันก็จะเป็นโฟมบูออกมาเลยค่ะแล้วมันก็จะบูมออกมาเหมือนยาสีฟันช้างค่ะใช่
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมครับ คล้ายๆแบบนี้มีสีอะเหรอครับอันนี้ใส่สีเข้าไปเพิ่มหรือเปล่าแล้วทำไม
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะก็แบบว่า
นักเรียนที่ทดลองอีกคนหนึ่งเป็นลมไปแล้วหรือเปล่าดูดีๆนะน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนเป็นลมไปแล้วนะน่ะ
<chuckles> <laughs> ตื่นมันไม่อันตราย
เออมันไม่อันตรายเล่นใหญ่เล่นเวอร์
ค่ะ <chuckles> โอเคค่ะก็ประมาณค่ะแล้วก็มามันยังไม่หมดนะคะยังมีด้านนอกอีกนะคะ
ครับผมมาด้านนอกบ้างก็เป็นโอ้โฮตัวหนังสือโอ้โฮความรู้แน่นมากนะครับอันนี้เป็นโซนอะไรเอ่ย
ตรงนี้ <chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะจะเป็นโซนเรียนรู้เพิ่มเติมนอกห้องค่ะแต่จะเป็นหน้าห้องค่ะ
อืมเรียนรู้เพิ่มเติมแอบเยอะกว่าเนื้อหาในห้องจริงอีก <chuckles> เออเรียนรู้แบบจริงจัง
เป็นแบบเป็นเบสิกของวิทย์อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เบสิกเบสิกจริงๆตัวอักษรเต็มห้องไปหมดเลย
<chuckles>
basic มากอาเรามาเริ่มกันเลยกับอันแรกมา
<chuckles> อันนี้นะคะจะเป็นสรุปค่ะสรุปก็จะมีเป็นความหมายนะคะวิทยาศาสตร์ก็คือการศึกษาเพื่อหาความจริงแบบรอบตัวอะไรแบบเนี้ยแบบการทดลองหาความจริงอะค่ะแล้วก็นี่จะเป็นวิธีการนะคะก็อาศัยการสัง
อา อาเจ้าของเจ้าของนั่งยืนนิ่งๆหน่อยครับผมเจ้าของยืนนิ่งๆหน่อยครับยืนอธิบายนิ่งๆอยู่จะไปยืนหลบหลังเพื่อนทำไมเอาใหม่ครับผมมาไหนตรงไหนไหนความหมายอะไรอาว่ามาครับ
ความหมายนะคะวิทยาศาสตร์คือการศึกษาเพื่อหาความรู้รอบตัว
อา
ความเพื่อหาความจริงรอบตัวนั่นเองวิธีการนะคะก็อาศัยการสังเกตตั้งคำถามทดลองแล้วก็สรุปผลนั่นเองคุณค่านะคะก็ช่วยให้เราเข้าใจโลกแก้ปัญหาและสร้างนวัตกรรม
รู้นะเมื่อกี้จะพูดวัฒนธรรมฉันรู้นะว่าเธอกำลังจะพูด เอาด้านนี้บ้างด้านนี้มีอะไรมีฟิสิกส์มีเคมีชีวะดาราศาสตร์โอ้โฮครบเลยเป็นสาขาหลักใช่ไหมสาขาหลักของวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองอาเดี๋ยวมาเริ่มกับฟิสิกส์กันก่อนแล้วกันนะครับผม
ด้าน ด้านนี้ ใช่ ฟิสิกส์นะคะจะเป็นวิชาที่ศึกษาเรื่องพลังงานแรงการเคลื่อนที่แสงเสียงไฟฟ้าอะไรแบบนี้อะค่ะ
ครับผมมากับเคมีบ้างอา
แล้วก็มาต่อไปก็เป็น เคมีนะคะก็จะเป็นวิชาที่ศึกษาโครงการสมบัติของสารและการเปลี่ยนแปลงของสาร
โครงอะไรนะครับโครงกลาง
<chuckles>
โครงสร้างสมบัติของสาร
โครงสร้างค่ะโครงสร้างขออภัย
โครงกลางชัดเจนมาก
<chuckles>
มาต่อกับวิชาชีวะกันบ้างอา
ชีวะนะคะก็จะศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเซลล์พันธุกรรมระบบในร่างกายอะไรแบบเนี้ย
ครับผมมากับวิชาดาราศาสตร์บ้าง
ดา ดาราศาสตร์จะเป็นวิชาที่ศึกษาโลกบรรยากาศดินน้ำเอ๊ยดินน้ำอากาศดวงดาวและจักรวาลอะไรอย่างงี้
ที่จะไปแล้วนะครับดินน้ำลมไฟนะครับครบ <laughs> ฉันรู้ฉันรู้เธอดีมาดูกับห้องอื่นกันบ้างนะครับมาดูกับห้องนี้เลยนะครับกับห้อง6/1สวัสดีครับ6/1ไหนไม่มีใครต้อนรับเลยเขาไปไหนกันหมดสวัสดี
<chuckles>
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้นะคะก็จะเป็นป.6/1 ค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าห้องนะคะ ตรงนี้จะมีเป็นโซนนั่งเล่นค่ะ
อาจะเป็นโซนนั่งเล่นหน้าห้องนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าโซนทำโทษนั่นเองใครไม่ส่งการบ้านก็มานั่งหน้าห้องเลย
ใช่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นป้ายสมาชิกค่ะ
อืมแล้วมีสมาชิกแค่2 คนเหรอครับ
6/2 ค่ะ
อ้าวทำไมตอนแรกมีหลายคนทำไมตอนนี้เหลือแค่นี้แล้ว
มีคนออกไปนอน
ล้มหายตายจากกันไปนะครับอาโอเคมา
โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนหนังสืออังกฤษค่ะ เวลาว่างๆสามารถหยิบไปนั่งอ่านได้เลย
เออหนังสือเยอะมากเลยนะครับนึกว่ากองการบ้านเข้ามาเกือบตกใจแล้วหือกองการบ้านเยอะขนาดนี้เลยเหรอ <chuckles> ตกใจแล้วแอบตกใจเล็กๆอาเข้ามาด้านในกันบ้างครับเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ตรงข้างๆห้องค่ะจะเป็นศัพท์ภาษาวันค่ะ จันทร์อังคาร
ฮะ ภาษาอะไรนะ <laughs> ภาษาวันเหรอครับอะไรคือภาษาวัน
ศัพท์ค่ะ
อ๋อเป็นศัพท์ลาเกี่ยวกับวันในภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับอาเรามาเริ่มกันกับคำแรกเลยครับอาคำแรกว่ายังไง
Monday ค่ะ
Monday อ้าวแล้ว Day ไม่มี Day หน่อยเหรอครับ Monday อุตส่าห์เขียนเอาไว้อาโอเคมาอันต่อมาครับวันอังคารอะไรครับ
Tuesday ค่ะ
อาวันพุธครับผม
Wednesday ค่ะ
Wednesday นะครับมาดูเกี่ยวกับวันพฤหัสกันบ้าง
Thursday ค่ะ
Thursday ต่อมาครับวันศุกร์ครับ
Friday ค่ะ
Friday <laughs> โอเคครับผมมาดูวันเสาร์กันบ้างครับเอานิ่งเอานิ่ง <laughs> วันเสาร์ยังไงครับวันเสาร์คืออะไรเพื่อนไม่ช
Saturday ค่ะ
Saturday ต่อมาครับวันอาทิตย์ครับผมวันสุดท้าย
Sunday ค่ะ
Sunday นะครับอาคู่แข่ง Sundew นั่นเองมากับบนกระดานบ้างโอ้โฮ เชิญเลยครับผมมาเลยสำเนียงอังกฤษขอเลิศๆไอ
Come from Thailand
อา
Come from Thailand ค่ะ แปลว่าฉันมาจากประเทศไทย
อา I come from Thailand ต่อมาครับมาดูเกี่ยวกับข้างบนกระดานด้านบนจอกันบ้างเขียนว่าอะไรเอ่ย
We are student แปลว่าเราคือนักเรียน
We are student โอเค ก็คือครบถ้วนครับสำหรับเนาะครบถ้วนกระบวนวิธีสำหรับในส่วนของภาษาอังกฤษนี่ครับแต่กองหนังสือเยอะมากห้องนี้ก็ความรู้แน่นนะครับผมเออก็ถือว่าน้องทำออกมาได้ดีอาจจะมีตะกุกตะกักเล็กๆน้อยๆแต่ก็คือว่าสุดยอดเลยนะผมว่าแบบโอ้ความรู้ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับผมแบบเป็นการดูคลิปเพื่อความบันเทิงที่ได้ความรู้เข้าไปด้วยก็แอบเลิศเล็กๆนะครับอันนี้อะไรดิเขียวอือกันหมดแล้วนี่ใครตดใส่พวกหนูหรือเปล่าคือเขียวกันหมดเลยล่ะนี่อ่ะโอเคมากับวิชาต่อมากันบ้างนะครับกับวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองเออเป็นหนึ่งวิชาที่ก็บอกเลยว่าเป็นหนึ่งวิชาที่ค่อนข้างที่เรียกว่าสำคัญอีกหนึ่งวิชาหนึ่งเลยเนาะเขาก็จะเป็นห้องปฏิบัติการทางประวัติศาสตร์นั่นเองเออชัดเจนมากสวัสดีครับห้องประวัติศาสตร์สวัสดีครับสวัสดีครับผมอยู่ไหมครับนี่หายไปแล้วไม่มีใครตอบชุลลี่แล้วตอนนี้หายไปหมดเลยมีอยู่ไหมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีแทน <chuckles> สวัสดีแทนเพื่อนสวัสดีครับยังไงครับใครจะเป็นคนพูดครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมจริงๆข้างในห้องแต่ว่าเพื่อนเขาไม่ยอมพูด
ไม่เป็นไรครับพูดในห้องเลยก็ได้ในห้องเป็นของเราใช่ไหมเอาในห้องก่อนแล้วกันครับว่ามา
ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตรงอยุธยาที่หงส์สู้กับหงสาวดีฮะ
อา
ตอนสมัยยุคกรุงศรีหรือไม่ก็ยุคเสียกรุงศรีครั้งที่หนึ่งฮะ
อันนี้พี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องข้อมูลเหมือนกันแต่หนูมามั่นใจใช่ไหมครับเรื่องข้อมูลมั่นใจไหมเอ่ย
ผมมั่นใจเพราะผมดูก้านกล้วยฮะ
โอ้โฮเราดูก้านกล้วยมาเราศึกษาประวัติศาสตร์จากก้านกล้วยเลยเหรอครับ <laughs>
ใช่พี่มันทำให้ผมรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ขึ้นนะก้านกล้วย
อ๋อโอเคๆเออแปลกใหม่ดีก็ทำให้เราได้รู้เนาะว่าการ์ตูนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งเนาะที่ทำให้น้องเข้าถึงเนาะประวัติศาสตร์มากขึ้นนั่นเองโอเคสุดยอดครับผมแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเรามีหลอดทดลองแล้วเหรอครับหรือว่ายังไงหรือว่ามันติดห้องอยู่
ใช่ครับ ไม่คือพี่มันมีอยู่ในอยู่แล้ว
อ๋อมีติดห้องอยู่แล้วอ๋อโอเคๆเข้าใจครับไม่เป็นไรๆโอเคมีอะไรเพิ่มเติมในห้องอีกไหมครับโอ้สุดยอดอยู่นะการแต่งห้อง
ผมลบออกผมจำไม่ได้ อ๋อ ตรงนี้จะมีรูปของพายพุทธากระแทกสู้กับทักทรงของหงสาวดีในยุคครั้งที่หนึ่งของกรุงศรีอยุธยาที่สู้กับหงสาวดีและชนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นรูปใช่ไหมครับอ๋อโอเค
รูปครับรูปครับ
น่ารักๆใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของนะครับนี่เลยห้องจำลองนะครับประวัติศาสตร์นั่นเองที่อยู่ข้างๆห้องประวัติศาสตร์เลยนะครับอันนี้ติดกันเบ๊ะเลยนะติดกันเด๊ะๆเลยซึ่งในห้องนี้นะครับก็จะเป็นการพูดถึงนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับแล้วก็มีการพูดถึงนะครับในส่วนของพ่อขุนรามคำแหงนะครับผู้ที่สร้างศิลาจารึกนะครับเอาไว้ด้วยนั่นเอง ซึ่งในส่วนพวกนี้นะครับสามารถมีเป็นหนังด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับจะมีเป็นหนังด้วยในสมัยพี่เนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่โรงเรียนนะครับพาไปดูที่โรงหนังเลยเหมือนจะเป็นหนังของพระนารายณ์หรือเปล่าพี่ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันตอนนั้นจะเป็นช่วงเมื่อประมาณโอ้โหเกือบ 7-8 ปีที่แล้วแล้วนะครับเป็นเรื่องนานมากใครเคยดูนะครับหรือจำได้ก็เมนเอาไว้ใต้คลิปให้กันได้นะครับว่าเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องนึงที่เขาแบบเคยพาไปดูกันนะแล้วเขาแบบเหมือนจะเป็นการพาไปดูเกือบทั้งประเทศเลยตอนนั้นเป็นเรื่องใดเรื่องนึงแหละพี่ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราจะมาในส่วนของตัวที่เป็นวิชาต่อมากันบ้างนะครับนั่นก็คือวิชาศิลปะนั่นเองนะครับกับห้อง 6/4 ครับผมสวัสดีครับห้องศิลปะในส่วนนี้ก็จะมีความสวยงามเลยนั่นเองซึ่งห้องศิลปะนี้ไม่ได้มีใครเปิดไมค์นะครับในส่วนห้องศิลปะก็จะมีเกี่ยวกับเกร็ดความรู้นะครับศิลปะเนี่ยคือภาษาสากลนะครับซึ่งสื่อถึงอารมณ์นะแล้วก็ผ่านสีโอ้โห เขาใช้คำเลิศว่ะเป็นการสื่ออารมณ์ผ่านสีด้วยนะแล้วก็เป็นองค์ประกอบนะครับที่เป็นเส้นเป็นสีเป็นเงานะครับพื้นผิว แม้กระทั่งพื้นที่นะครับแบบแผนนะครับถือว่าดีมากและในส่วนของศิลปะเนี่ยยังรวมไปในเรื่องของดนตรีนะครับนาฏศิลป์นะครับแล้วก็สถาปัตยกรรมเนาะที่ใช้บรรเทาจิตใจได้นั่นเอง ถือว่าเลิศนะคำอธิบายเลิศมากเลยอันนี้ก็จะเป็น feel เหมือนเป็นห้องวาดรูปเป็นห้องศิลปะนั่นเองนะครับเขาก็มีในส่วนของตรงนี้ด้วยนะเป็นรูปปั้นอยู่กลางห้องโรงเรียนพี่มีนะแบบเนี้ยจะมีรูปปั้นแบบนี้แต่จะไม่ไว้กลางห้องจะไว้ข้างๆบางทีพี่ก็แอบหลอนอยู่มันจะอยู่ในมุมมืดในห้องศิลปะเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก <laughs> มันจะ panic เล็กๆนะครับมาในส่วนนี้บ้างก็จะเกี่ยวกับศิลปะนะครับไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่เรามองเห็นนะแต่มันคือสิ่งที่เราทำให้คนอื่นได้เห็นนะครับนี่ก็จะมีในส่วนของปูนปลาสเตอร์ระบายสีได้อยู่ตรงด้านนี้ด้วยเขามีการติดคำคมเอาไว้รอบๆห้องเขาด้วยนะอันนี้คือเหมือนห้องเรียนจริงมากเลยทำได้เหมือนห้องเรียนจริงสุดๆเลยนะครับมีการตกแต่งแล้วก็มีนี่เป็นสมาชิกของห้องนะครับมีการเอารูปมาติดด้วยอันนี้น่ารักมากเลยพี่ชอบนะครับมันเหมือนแบบเป็นทำเนียบห้องอะในหลายๆโรงเรียนนะครับจะมีทำเนียบห้องติดเอาไว้หน้าห้องใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น feel ทำเนียบห้องเลยอันนี้ก็เป็นนักเรียนนะครับที่กำลังเรียนวาดรูปอยู่นี่ตรงนี้นั่นเองเป็นจุดวาดรูปวาดภาพ เยี่ยมครับสำหรับบ้านหลังนี้เนาะหรือว่าห้องเรียนห้องนี้นั่นเองสุดยอดมากมาดูกับห้องเรียนต่อมากันบ้างนะครับกับวิชาการงานอาชีพนั่นเองครับ สวัสดีครับการงานอาชีพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ่ะมาเลยมีอะไรบ้างโชว์ออกมาให้หมด
นี่เป็นคลาส
ครับผม
นี่เป็นคลาสเรียนการงานอาชีพนะครับเชิญเข้ามาดูข้างในได้เลยครับ
ครับ ครับผมอุ๊ยนี่พี่ได้ยินเสียงน้องมุกครั้งแรกเลยหรือเปล่าใช่ไหมนั่นคือน้องมุกเสียงน้องมุกใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เป็นเสียงครั้งแรกที่เคยได้ยินเลยอะว่ามาเลยครับ
การงานอาชีพเราจะมีการทำสวนและการประกอบอาหารนะครับการทำสวนของเราจะอยู่ข้างหน้านี้เลยครับ
อา เออการทำสวนนะครับนี่ Grow a Garden หรือเปล่า <chuckles> ฟีล Grow a Garden ใช่ไหมนี่ก็จะเป็นด้านหน้าห้องใช่ไหมครับเป็นการทำสวนของห้องการงานอาชีพแล้วปลูกหน้าห้องเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้แปลกใหม่มากพี่เคยเห็นที่ไหนทำมาก่อนมาดูเกี่ยวกับการปรุงอาหารกันบ้างแล้วกันครับเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
ตามมาเลยครับ
ครับผม
การประกอบอาหารของเรานะครับนี่ก็จะเป็นการทำอาหารต่างๆแต่วันนี้เราได้เรียนเป็นสเต็กครับ
อ๋อเป็นการทำสเต็กนั่นเองเว้ยอาหารหรูหรานะครับวันนี้ก็จะมีในส่วนของไมกงไมกี้แล้วก็มีน้องดีนด้วยใช่ไหมนี่เขากำลังทำอาหารกันอยู่นะครับอุ๊ยเหมือนแข่งทำอาหารกันเลยอะเหมือน
นี่
MasterChef มากอันนี้อะไรครับผม
นี่ก็จะเป็นรายการอาหารครับ
ครับโอ้เป็นรายการอาหารมีอะไรบ้างเอ่ยไหนลองเหลามาให้พี่ฟังหน่อย
มีสเต็กมีทาโกแล้วก็มีฮอตดอกครับ
ฮอตดอกครับผม
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์หนูเห็นอะไรไหมมุกเห็นอะไรตรงนั้นไหมลองมองมุมห้องหนูอะเห็นไหมกลัวไหม
มีแค่นี้ครับ ผีหลอก
ผี <laughs> ผีหรือเปล่ามัน warp ได้ด้วยมุกเห็นเมื่อกี้มัน warp ได้ด้วย <laughs> จะบ้ามาไปครับผมต่อกันเลยมีอะไรให้พี่ดูต่ออีกไหมอาหารต่างประเทศใช่ไหมว่ามาเลยครับผม
จะมีเป็นสปาเกตตีของอิตาลีหรือเปล่า
หรือเปล่าด้วยใช่ไม่ใช่ไม่รู้อาจจะเป็นอาหารต่างประเทศแน่ๆสปาเกตตีต่อมาครับเป็น
แล้วก็จะเป็นซูชิครับแล้วก็เป็นข้าวปั้นของญี่ปุ่น
อา ซูชิ อา มีอะไรอีกครับแซนด์วิชนี่ของที่ไหนแซนด์วิช
ไม่รู้ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ <laughs> เอามาติดไม่รู้แล้วอันนี้อะไรอันนี้ถังอะไรถังอะไรเนี่ย
ถังอะไรวะ
เออนั่นแหละถังอะไรวะพี่ก็ไม่อยากรู้เหมือนกันว่ามันถังอะไรวะ <chuckles> นั่นแหละพี่ถึงถามหนูโอเคไม่เป็นไรโอเคครับมีอะไรเพิ่มเติมให้พี่อีกไหมเอ่ยไม่มีแล้วหรือยังมีต่อ
ไม่มีแล้วครับมีแค่นี้ครับผม
โอเคเมื่อกี้พี่เห็นไดโนเสาร์แวบๆด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นไดโนเสาร์โผล่อยู่ในสวนสัตว์ด้วยหรือที่จริงแล้วนี่คือสวนสัตว์ไม่ใช่โรงเรียน <chuckles> โอเคครับนี่ก็คือคร่าวๆนะครับผมของแต่ละห้องเรียนนั่นเองก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่เลิศมากนะครับเป็นโรงเรียนที่ดูดีมากโอ้ใครไปให้จะเอาอะไรมาวางจัวเขียวไปหมดเลยซึ่งห้องที่ได้ที่1นะครับในเซิร์ฟนี้ก็จะมีทั้งหมด2ห้องนั่นเองซึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับให้กับห้องวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับซึ่งห้องนี้ได้ที่1ประจำเซิร์ฟนี้ไปอีกแล้วนั่นเองห้องนี้แบบส่วนใหญ่เนี่ยวิทยาศาสตร์จะได้ที่1นะเพราะว่าวิทยาศาสตร์ทำเลิศมากคือมันเป็นอะไรที่แบบเอื้อใช่ไหมล่ะ มาในส่วนห้องที่ได้นะครับอันดับต่อมานะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับห้องศิลปะเลยนะครับผมที่ได้ที่1ประจำเซิร์ฟนี้ไปอีก1ห้องนั่นเองนะครับส่วนรางวัลที่2นี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับห้องการงานอาชีพนั่นเองส่วนที่3ไม่มีนะครับผมโอเคครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามนะครับผมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมขอบคุณที่ดูจนจบนะเจอกันใหม่คลิปหน้าใครดูจนจบแล้วคอมเมนต์เอาไว้ให้ด้วยนะครับว่าผมดูจบแล้วเก่งมากเลยครับ